คลิปใดเว้าไทยแหน่ทำท่าปัดผ่านเด้อสูซะแม่นลาวคัก มาค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจากประเทศตุรกี บ่พบบ่พ้อกันกะโดนเติบ แต่ว่าก็มีประปรายมาบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าฉันสิมุดรูหายไปเลยก็บ่แม่น มื้อนี้พามาย่างตลาดนอกหมู่บ้านค่ะพี่น้อง มันเป็นตลาดแบบข้างหมู่บ้าน อ้อ พอเอาเจาะ นั่งรถมาก็ประมาณสิบห้านาทีค่ะ อุ๊ยอะไรอ่ะ ลูกแดงจึ่งขึงเลย บักพริกอันนี้กรอบกรอบค่ะพี่น้อง แช่เย็นกินดิบกับป่นนี่โอ้เลิศ เดี๋ยวจะขึ้นราคาไว้ให้ในคลิปนะคะ บักโมก็หลายคักช่วงนี้ โลละเจ็ดแปดเทเล หน่วยใหญ่ๆใหญ่กว่าหัวฉันอีกนะคะ โลอันหน่วยละห้าสิบเทเลน่ะแหม อันนี้ก็เว้าถูกเว้าผิดแล้วเด้อ <laughs> ฉบับมาดามอย่างเราไม่ต้องเดินห้างให้เสียเวลานะคะ ตลาดนัดก็บ่แม่นว่าถูกเด้พี่น้อง เสื้อผ้าก็ตัวละสองสามร้อยพู้นเด้ ตลาดอันนี้ก็สิมีเสื้อผงเสื้อผ้านำเด้อ นี่ก็เป็นของใช้ในครัวเรือนนะคะ คือจั่งร้านยี่สิบบาทบ้านเรา แต่ตอนฉันเป็นเด็กน้อยมันเป็นร้านทุกอย่างสิบบาทนั่นแหม เออก็เลิศก็หยังอยู่ ย่างไปย่างมานะคะ พ้อผักดองตุรกีค่ะพี่น้อง ผักดองอันนี้น่าสิดองใส่ใส่เกลือกับอันใส่อันอิหยังอะ น้ำส้มสายชูเด้อ เอาไปกินกับเคบับแก้ตัดเลี่ยน แต่ว่ากินกับอิหยังก็ก็กินไปโลด เออ อันนี้คือเอ่อมะเดื่อนะคะ ช่วงนี้ก็คือมะเดื่อค่อนข้างที่จะเยอะโลละแปดสิบเทเล ประมาณหกสิบกว่าบาทนี่แหละค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นองุ่นนะคะ โลละหกสิบเทเล อันเขียวๆนั่นบ่มีใน อันสีม่วงๆนั่นมีในอยู่ เออ วันนี้ฉันก็จะมาซื้อลูกพีชนะคะ โลแปดสิบเทเลพี่น้องหกสิบกว่าบาท นี่ค่ะ มะเดื่อเลเวอร์ ไผมัก บ่ต้องมา ซี เอฟ จ้ะ ฉันบ่ได้ขาย <laughs> อันนี้ถ่ายมาให้เบิ่งซื่อๆ อันนี้ก็เป็นโลคุ้มของวงของหวานนะคะ เพื่อที่จะกินกับเอ่อน้ำชา คนตุรกีนิยมดื่มชาทุกเวล่ำเวลาค่ะ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนรอบดึก แล้วเป็นอะไรมากไหมอ่ะ ทำไมเขาชอบดื่มชา โอ้โห ถึงฮอดตีสามตีสี่นั่งเม้ามอยหอยกาบแหมสู สะแตกจนเหี่ยวเหลียงก็บ่เซา ยิ่งช่วงนี้นะคะ หน้าร้อนก็คือดื่มชาร้อนไปอีกนะคะ แม่ผัวฉันเวลาพ้อฉันยามใดก็ว่า เออ เธอไปดื่มชากับฉันแน่ ไปดื่มชาบ้านฉันบ่ ฉันบอกแม่ผัวว่าเซาค่ะ มันร้อนค่ะ พักบ้างค่ะแม่ หน้าร้อนตุรกีนะคะ นอกจากจะมีผลไม้เยอะแล้วยังมีใบโหระพาให้เราได้กินกันนะคะ อันนี้ออกแนวคือคือใบคะน้าบ่ เอ้า สูว่าจั่งใด คือใบคะน้าบ่พี่น้อง แต่ว่ากำมันใหญ่โพดว่ะ ฉันก็เลยบ่ได้ซื้อมา นี่เป็นเอ่อมหกรรมมะกอกดอง สารพัดมะกอกนะคะ อันใดดำๆก็คือว่ามันโดนแล้ว เออ ดองโดนแล้ว และนี่ก็คือหมักเลนนะคะ หรือว่ามะเขือเทศนะคะ โลละสิบกว่าบาทพี่น้อง อร่อยมาก ฉันชอบมะเขือเทศที่ตุรกีมาก นอกจากชอบผู้ชายแล้วนะคะ ฉันก็ชอบมะเขือเทศเนี่ยแหละ ส่วนอันนี้ก็คือ เอ่อ คล้ายๆแตงกวานะคะ หรือว่ามันเป็นหมักแตงกวาบ่ ที่เขาเอาไปดองให้มันส้มๆกรอบๆอันแหม อันแนวฝรั่งมักกิน คนตุรกีก็มักกินเด้พี่น้อง ส่วนนี้ก็คือกระเทียมนะคะ โลละหนึ่งร้อยเทเล หรือประมาณเจ็ดสิบกว่าบาท ราคาค่อนข้างถูกนะคะพี่น้อง เพราะว่าใน market ก็คือสองร้อยกว่าบาท อุ้ยราคาหมาสีแม่มันนี่ แพงคักนะคะ ตุรกีอิหยังก็แพง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อผู้ชายเราก็อยู่ได้อะ